เอาเอากันว่าสิไปดำนาน้ำอยู่ผัดมาแล้ว
ย่าชีว่าจะไปดำนา
บ่าวบ้านนา
มาถึงนาแล้ว
ว่าสิไปดำนาน้ำอยู่
เจ้าบ่ต้องเลย
ไผว่า
มาได้ละว่าสิไปดำน้าซอยข่อยดำน้าซอยข่อย
คอยว่าสิไปอยู่
ข่อยถ่ายอยู่สองมือเจ้ากับบ่พูข้านอนจนหมอนกิ้ว
กันว่าสิไปแล้ว
นอนจนหมอนกิ้วแหมน่ะแต่ก็บ่มาดำซอยแหม
อากระโทบ่อยู่ได้มือนี่
มาได้ละว่าสิไปดำซอยดำซอย
กันว่าสิไปอยู่มืออื่นตะแล้วล่ะบ่
สิมาหยังมืออื่น
มื้อนี้ลูกให้เฝ้านะ
ข่อยบอกเสาร์อาทิตย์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  ฮะ
เสร็จเลยย่าเถียง
ข่อยบอกเจ้าเสาร์อาทิตย์แม่นบ่
เถียง
มื้อนี้มันวันหยัง
วันนี้วันอยากพู
มื้อนี้วันจันทร์
วันจันทร์
นอนจนหมอนกิ้วเลยว่าดำหน้ากับบ่ดำ เอาถามนายกผ้านี่ยกซอยเขาจะแอะบ่เอา ข่อยถามดู
<laughs> ย่าโดนเขาแล้ว
ยกจังไหน พี่อะไรกินอาสาธุสาธุ แม่นบ่
<laughs>
ใส่ว่าสิไปดำหน้าซอยข่อย
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วย่าสิ
เอากะสิไปมืออื่น
มืออื่นหยังเขาเจ้าแล้วเลย เจ้าจะไปดำอีหยังมืออื่น
ไปแซมดิ
ไปแซม
ก็บอกอยู่ว่าวันจันทร์มันมีเวียกมีงาน
เออ
เออ
โอ้ย
วันเสาร์อาทิตย์เป็นหยังคือว่าไป
จะลงมาทำ
ไปถามเจ้าดู พระยกไฟเขาจังแอบบ่ไปเบิ่งคลิปผู้ใดกับผมมีเจ้ายกจักคลิป
ไปกระซาดู
แต่
สาธุ
สุดท้ายคลิปมาสาธุสาธุอยู่หั่นน่ะ โอ้
โอ้ยย่า
ปวดโป้อีดีเนี่ยเจ้าอ่ะ ทีหลังอย่าบอกนะทีหลังมาบอกนะ
เออ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยสวย
เอาอีหลีกันว่าสิไป
จะที่ไปจำหน้าซอยที่ไปลกกาซอยเพิ่นว่า
มันมาแล้ว
มันมา หากระโทมือวางใดหาว่าพ่อสามชั่วโมงซ้ำ
บอกบอกอยู่นะปู่เนาะย่าสิไปดำมันไปดำนา มื้ออื่นลุงสร้างสิพาไป
เออ
เมือน
เออมือนี่
เอาไปก็ไปมืออื่นไป
ไปเห็นหยังวะไปแซ่
ไปทางไปทางหญ้า
ไปทางยา
ไปทางหญ้าอยู่คู่สาข่อย
ไปว่า
ว้าบ้านปุ๋ย
อยู่ทางนี้ก็มาได้ว่า
เขาอะไรพระอาทิตย์อยู่ที่บ้านปุ๋ยเลย
โอ
สรุปเจ้าที่ไปเจ้าเจ้าเจ้าบอกเหตุผลกับมาดูเจ้าเป็นยังคือบ่ไปเอา
้ ยกฟ้า
ยกผ้า
ยกผ้าหรือค่าล่ำ
โอ้ขาลำโพง
<laughs>
ค่าล่ำพร้อมโอโอเค แบ่งมาค่าล่ำ ข่อยได้เจ้าเจ้าพอไปจนข่อยได้จ้างคนเจ้าต้องแบ่งค่าล่ำให้ข่อย
โอ้ยแล้วเอา ติดไว้ก่อนเส้นไว้
เซ็นไว้
เจ้าว่าสิไปดิ
บ่เออ
เออ ข่อยก็ได้จ้างทั้งคนโลกา
อ๋อ
เมื่อนี้ก็จ้างคนดำนา
บ่อันตกขึ้นมาแล้ว
เออ
แล้วแล้ว
มีเวียกมีงาน
<laughs>
หนีเวียกหนีงานนี่นะ
หนีเวียกหนีงาน
ศาลากับว่าแล้วเนี่ยเขากลับขึ้นมา คอยอุตส่าห์หนีจากพุ่นไปทั้งพุ่นหนีจาก
เออ
ว่า
พี่ไปทั้งพุ่น
เออ
เออแล้วก็กามาแล้วแล้วหนีจากทั้งพุ่นมาทั้งพี่
เออ
อืม
ทั้งพี่กับว่าแล้วอีก
หนีเวียกหนีงานก็ยังบ่แล้วอีก
มีเวียกให้คอยอีก
<laughs>
เจ้านี่
เมื่อเมื่อเช้าอันนี้ อัน ไปก็บ่เป็นแล้วก็แล่นไปหาบอกผู้นั้นผู้นี้
สายไฟอยู่หน้าเฮือนเล่าคอยยังขึ้นพ่อแต่สายไฟสีดำอยู่หน้าเฮือน
แม่นบ่
คือบ่พากันไปเอามาใส่
อาบ่รู้ ไปตัวรู้ตัวไปเอาไป
เขาเอามาแล้ว เขาเอามาแล้ว
บ่
เออเขาเอามาแล้ว
ถ้าถ้าถ้าฟังอยู่ลุงสร้างมามื้อนี้
เพราะลูกพยายทางโทษหายบือบืออยู่
แม่น
หามาหามาสายไฟ ก็เลยสะกิดเบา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  บ่ได้อยู่ตาเฮาเบาเบา
เออ
โทรมาหาย่า อันย่ามารับสายซ้ำบาดนี้
เออ
อ่าป้าไทยบ้านบอกว่าโทรมาหาด่วนลุงสร้างโกรธมากนะ
เออ
พอโทรไปตัดสายปั๊บ เออสงสัยย่า
ตัดสายตัวอยู่ข้างใน
ไป
เป็นบ้า โอ้โหแล้วมันไปใส่
โอ้ยยังวายอยู่ อ่าในที่สุดบ่าวบ้านนาก็มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
บ่ได้ดำหน้าจ้อย
มาได้ดับหน้าจ้อย
ในในที่สุด
หลอก ในที่สุดก็คือหลอก เพราะว่าคนบ้านนอก
เจ้าว่าหลอกคอยคอยไปดำแล้วเจ้าบ่เบิ่งที่คลิปคอยคอยดำหน้าอยู่
บ่าว บ่าวบ่าวบ้านนาหลอกค่อย
เจ้าน่ะหลอกคอย
ว่าว่าหน้าบอกว่านาหนึ่งพันไร่
ไม่รู้ใครหลอกใคร
อ่าหน้าบอกว่านาหนึ่งพันไร่โอ้มันน้ำตาแตกตาแตนเนาะกันหัว
หนึ่งพันไร่
กันหน้าพันไร กันหน้าพันไรตัว
ย่าจะเหือแตก
คอยจ้างคนสามพันคนบุญเอาไปดำหน้าเออ
เออ
โอ้มาแล้วเพื่อนคอย
โอ้ยจนเขาสิแล้วแล้ว
เพื่อนมันอยู่ไหน
ค่อยส่งไปยังไง
เอาเว้า
มา
ก็มีอะไรนะ
ไหมเว้าไหม
เพื่อนมันอยู่ไหนมา
ได้ยินว่าดำนาดำนาแล้วแล้วบ่มีบ่ต้องดำอีกแล้ว
อันไม่ใช่หมอนกิ้วนี่แล้วเล่าว่าสิไปดำหน้าซอยข่อยแต่เนี่ยก่อนมาหายเราอยู่นี่
ว่า
มาสิให้เพื่อนพันพาไป
เออพ่อใหญ่พันก็อยู่
โอ้ได้เลยได้เลย
รถก็มี
พอได้ยินว่าดำนาแล้วแล้วคือว่า
อ่ะได้เลยได้เลย
แม่นบ่
เอา
แล้วตัวเราคาตะล่ำบ่ไปดำหน้าแม่
โอ้ได้ได้ได้
บ่ล่ำก็นอนเว้นนอนจนหมอนกิ้ว
เอาไว้แบบนี้สไป
วะ
เอาไว้บาดไปเกี่ยวสปะ
มันไปเกี่ยวอ่ะ
เนาะทางเกี้ยวอีกเหรอ
บาดไปเกี่ยว มีมีมีต้มไก่ต้มกาแบบไหนเนาะเพื่อนเนาะ
เออ
เออ
ทางเกี้ยวอีก
ไว้เกี่ยวแล้ว
ให้ความหวังข่อยอีกแล้ว
เออ บาดไปเกี่ยวนี่
ฟังดำไก่ความหวังข่อยว่าสิไปลกกาให้นะ
บาดไปเกี่ยวนี่พึบเลย
แม่น
เออไปจ้างรถเกี่ยวมาเลย
<laughs> จ้างรถเกี่ยว
เอาสรุปดำแล้วแล้วบ่ แล้วแล้วบ่
ก็สิแล้วเหรอตัวจ้างคน
จ้างคนสามร้อยคนโพ
บ่
เออ
สามร้อย
ป้าตัว
แต่จะมาเอาค่าล่ำน้ำเหล้านี่เหล้าค่าตะล่ำไหลเหล้าสัญญาข่อยไว้ว่าจะไปดำหน้าซอยข่อย
โอ้ยบ่บ่ยากอะนะเพราะว่าเพิ่นเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้ว
เออ
แม่นว่ะ
โอ๊ย ไม่รู้ว่าใครหลอกใคร มันหลอกเฮาเด้
<laughs> ยังบ่แล้ว
เจ้าละรอข่อยฮะ
ยังบ่แล้วอยู่ติ
ข่อยละทาอยู่ทาแล้วทาอีก
มันหลอกข่อยได้เพื่อนเนี่ยมันว่าดำหน้าพันไร
เออ
มันว่าดำหน้าพันไรเขามาเห็นดำหน้าพันไรนี่สามเดือนก็บ่แล้ว
เขาจ้างคนสามพันคนเนาะ
ข่อยก็เลยเฮ็ดเล่น จ้างสามพันคนอีก
เออ เอิญมาดำเบิดหมู่บ้านดูนะ เออ
ข่อยเห็นคลิปข่อยเห็นคลิปยืนอยู่ผู้เดียว
ธรรมดาแหละ
เฮ็ดผู้ดำผู้เดียวเสียตัวเจ้าของก็ยัง คอยดำ
ให้กำลังใจ
มือมือว่านนี่คอยดำนะคอยดำไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไร่แล้วเหลือไร่เดียวจ้างคนดำ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าไร่เยี่ยม
เป็นกำลังใจจ้ะ
มือว่านนี่คอยดำผู้เดียวไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไร่ละ
เออเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเยี่ยม
เออ เหลือไปก็เจ้าดำอยู่ไร่เดียวล่ะ
บ่
เออจ้างคนมาดำซะมา
เอาเอาเอาสรุปว่าเอาไว้ไปเกี่ยวกันแล้วกันไป สรุป
สรุปง่ายๆ
สรุปไปเกี่ยว
ไปเกี่ยว
ช่วยเกี่ยว
เจ้าแบงคอยซาคาล่ำคอยคอยจะเอาไปจ้างคนดำหน้านะ คอยจะไปจ้างจ้างค่าจ้างคนดำหน้าไหม
จ้างยัง จ้างยังเงินกับข่าวกระเป๋าแล้วไม่มีวันออก
เจ้าเจ้าตกลงกับข่อยแล้วเจ้าสัญญากับข่อยไว้แล้ว
ว่าถ้าเข้ากระเป๋าแล้วไม่มีวันออกนะย่า
โอเค
โอเค
เอาไปเบิ่งลำอีกหน่อยนึง
บ่าวบ้านนานะคะก็ ในที่สุดไม่รู้ว่าใครหลอกใครนะคะ เอฟ ซี
เจ้าอะตัวข่อย
<laughs> อาสาม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ